สวัสดีครับเพื่อนครับ มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนฟังฮะเรื่องนี้คนอาจจะไม่ค่อยรู้นะ ไม่ค่อยรู้เพราะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย กรุงเทพมหานครเราเนี่ยมีปัญหามากเรื่องน้ำท่วมขังนะ น้ำท่วมมากแล้วน้ำก็ เขาเรียกว่าฝนมันเยอะกว่า6 ปีที่ผ่านมานะ เยอะ ฝนเยอะมากปีนี้เยอะเยอะผิดปกติฝนเยอะ มันก็พยายามสูบออกอ่ะมันบางทีมันก็ระบายน้ำช้าหน่อยก็เกิด การโวยวายเกิดการดิสเครดิตเกิดการต่อว่าต่อขานอาจารย์ ชัชชาติเยอะแยะผมขี้เกียจเล่าเอาง่ายว่า พวกจ้องเสียบจ้องแซะจ้องด่านี่เยอะ เยอะมากมหาศาลนะคนดีมันเต็มประเทศนะพวกคนดีนะ ก็ด่าด่าด่าแล้วปิดเครื่องนอนนะ และมีคนรู้ไหมผมว่าคนไม่ค่อยรู้นะว่าอำนาจของอาจารย์ชัชชาตินี่ไม่ค่อยมีฮะ เพราะว่าจะสั่งอะไรก็สั่งไม่ได้อำนาจเนี่ย จะไปสั่งกรมชลประทานให้เปิด น้ำเปิด อะไรอ่ะเปิดประตูน้ำให้ลง แม่น้ำเจ้าพระยาให้ลงไปทะเลนู่นนี่นะก็สั่งไม่ได้นะแต่ประสานงานได้อย่างเดียวคืออำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ขึ้นตรงกับมหาดไทย จะทำอะไรต้องแจ้งมหาดไทยแจ้งรัฐบาลว่าขึ้นตรงรัฐบาลคือสั่งอะไรไม่ได้หรอก ยกเว้นประสานงานได้อย่างเดียวขอความอนุเคราะห์ขอทานความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ฮะ อำนาจ ในการสั่งประกาศเขตภัยพิบัติตามกฎหมายเนี่ย ถ้าเกิดน้ำท่วมหรือภัยแล้งหรือภัยพิบัติอื่นๆเนี่ยนะ ผู้ว่ากรุงเทพสั่งไม่ได้ฮะสั่งประกาศไม่ได้แต่ในขณะเดียวกัน อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเนี่ย ผู้ว่าของต่างจังหวัดนะ มีอำนาจ สั่งประกาศเขตภัยพิบัติในจังหวัดตัวเองได้ทันทีครับ แล้วก็พอประกาศปุ๊บมีอำนาจนะผู้ว่านะต่างจังหวัดนะสามารถใช้อำนาจของผู้ว่า ระดมสรรพสิ่งทุกอย่างเลยระดมคนในจังหวัดของตัวเองระดมงบประมาณ มาแก้ปัญหาได้นะฮะเขาเรียกว่างบฉุกเฉิน แก้ได้ในจังหวัดตัวเองต่างจังหวัดนะ แก้ได้ทันที ไม่ต้องร้องขอมหาดไทยไม่ต้องร้องขอรัฐบาล นะครับอันนี้คืออำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด ต่างจังหวัดแต่ว่า อำนาจของกรุงเทพเนี่ยไม่มีครับไม่มี เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเขาเรียกว่าปกครองแบบท้องถิ่นนะฮะท้องถิ่น แม้น้ำจะท่วม หัวคนเนี่ยก็ไม่สามารถ ผู้ว่าก็ไม่มีอำนาจจะประกาศใช้อำนาจประกาศเขตภัยพิบัติได้เหมือนต่างจังหวัดนะครับ สั่งอะไรก็สั่งไม่ได้หรอกบอกให้ ได้แต่ประสานงานขอความช่วยเหลือนะครับ เพราะอำนาจการประกาศเขตภัยพิบัติของกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่กับรัฐบาลครับอยู่กับกระทรวงมหาดไทยครับ ดังนั้นเนี่ยนะ อย่าไปกล่าวหาอาจารย์ชัชชาติเลยว่าเอ้ยมึงมีอำนาจแล้วทำไมมึงไม่ใช้ทำไมมึงไม่สั่งนู่นนี่นั่นก็แกไม่มีอำนาจไง อำนาจแกไม่มีจะไปสั่งกรมชลไม่ได้นี่ปัญหานี่ผมว่าผมไปแอบดูมานะกรมชลเนี่ยสำคัญเลยตัวปัญหาเลยกรมชลแล้วกรมชลขึ้นกับใคร ใช่ไหม คิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรกันกรมชลขึ้นกับใคร นะไปดูเองก็แล้วกัน แล้วจะบอกว่ากรุงเทพเนี่ยมันอยู่ใต้อำนาจ ของกระทรวงมหาดไทย เรื่องงบประมาณนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ ก็เอามาใช้ไม่ได้ จะเอามาใช้ก็ต้องเข้าสภาเอาง่ายว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์ชัชชาติเหลือเงินแค่94ล้านบาทเนี่ยนะต้องใช้อย่างโอ้โหประหยัดมากก็มีไอ้พวกคนดีมาค่อนขอดเรื่อง งบช่วยน้ำท่วมว่ามึงไปตัดงบน้ำท่วมเอาไปสัมมนาบาบาบาผมไปขุดมาแล้ว ข้อมูลเท็จหมด ตอนนี้ทางกรุงเทพก็ชี้แจงและเขตจตุจักรก็ชี้แจงอาจารย์ชัชชาติก็ชี้แจงหมด ชี้แจงข้อเท็จจริงเลยว่าไม่มีการตัดงบประมาณช่วยน้ำท่วมเลย มีอยู่94ล้านกูก็จะใช้ในนี้ใช้มันแน่น่ะ ไม่ได้เอางบฉุกเฉินงบกลางมาใช้ด้วยเพราะว่าถ้าจะเอางบ ฉุกเฉินมาใช้ต้องเข้าสภากรุงเทพมหานคร เขาอนุมัติหรือเปล่าก็แล้วแต่สภา นะฮะมันยากครับมันไม่ทำงานง่ายครับบอกให้ตอนนี้เนี่ย ความกดดันทุกอย่างเนี่ยมาอยู่ที่อาจารย์ชัชชาติหมดแต่แกก็โอเคนะสไตล์แกนะ เอ้ยไม่เป็นไรครับ ทุกคนดีหมดมาด่าผมอะด่าผมคนเดียวผมเลยเขาคนเดียวแล้วก็มีอะไรก็แนะนำมาผมก็เดี๋ยวไม่ดีผมก็แก้ไขปรับปรุงใช่ไหม นี่ครับคนคิดบวกครับผมโห ลาออกเถอะ อาจารย์ไปเป็นนายกซะ <laughs> ผมอยากให้อาจารย์เป็นนายกจริง ถ้านายก มีวิสัยทัศน์แบบอาจารย์ชัชชาติเนี่ยนะผมว่าประเทศเราแม่งโห โคตรรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลเลยเพราะว่านะอย่างที่เล่าให้ฟังอะเพื่อนคิดนะว่า อาจารย์ไม่มีอำนาจครับ มีอำนาจก็ต้องอยู่ในกรอบในกฎหมายที่เขากำหนดไว้เขากฎเขาขี่ไว้ถึงจะมาจากการเลือกตั้งก็ตามใช่ไหม ยังไม่มีอำนาจนะในขณะที่ผู้ว่าแต่งตั้งของต่างจังหวัดเนี่ยเป็นผู้ว่ามาจากการแต่งตั้งนะเขามีอำนาจประกาศเลยจังหวัดเขาเนี่ยเอ้ยน้ำท่วมกูประกาศปุ๊บภัยพิบัติเอ้ย อ่ะงบประมาณอ่ะ10 บาทไปแจกซื้อ กระสอบทรายซื้อทรายนู่นสามารถใช้งบประมาณฉุกเฉินได้ทันที ไม่ต้องรอมหาดไทยไม่ต้องรอรัฐบาลใช่ไหมต่างจังหวัดนะแต่กรุงเทพไม่ได้ครับไม่ได้สั่งอะไรไม่ได้ สั่งมากูไม่ทำ สั่งข้าราชการก็ยัง นะอย่างที่บอกอ่ะมีคน จะวิเคราะห์อยู่เหมือนกันว่าโดนวางยาหรือเปล่าอย่างไอ้คุณชูวิทย์ก็ออกมาพูดเนี่ยโดนวางยาหรือเปล่าแล้วนักวิชาการต่างๆก็ออกมาพูดหลายคนเหมือนกัน ผมก็แอบคิดเหมือนกันว่า ต้องมีบ้างนะฮะ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะรักอาจารย์ชัชชาติหมดคนเกลียดก็เยอะเพราะว่ายิ่งแกทำดีเท่าไหร่ ยิ่งแกทำงานขยันเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้คนอื่นนะรู้สึกต่ำลงด้อยค่าลงต่ำลงต่ำลงต่ำลงมันก็มาเปรียบเทียบกันคอมแพร์กันใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยเกลียดไงสั่งอะไรกูไม่ทำอ่ะมึงสั่งไม่ดีมึงโอ้กูไม่ได้เขาไม่ได้สั่งหรอกเขาขอประสานงานมาก็เฉย เฉยอะไรเงี้ย แกล้งเอาหูไปนาตาไปไล่อ่ะทำให้น้ำมันท่วมขังแบบ ทำให้มัน น้ำรอระบายเยอะนะ ก็เลยเก็บมาเล่าครับ ให้กำลังใจทีมงานอาจารย์ชัชชาติและทีมงานกรุงเทพมหานครนะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้แล้วก็ประชาชนน่ะคุณกับผมเนี่ย กับเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองฮะว่า ใครทำอะไรไว้ใครทำ ดีหรือไม่ดีนะฮะ มองเห็นเนี่ยนะ ทุกคนมองเห็นนะ ผมไม่อยากกล่าวหาหรอกที่ผ่านๆมานะมีหลักฐานหมดนะ อย่างสมัยไอ้หม่อมสุขุมพันธ์เนี่ย ทำอะไรไว้บ้างมีคลิปเนี่ยตอนนี้คนมาปล่อยคลิปแล้วที่ให้สัมภาษณ์เก่าๆที่สมัยสุขุมพันธ์แล้วรัฐบาลสั่งแล้วสุขุมพันธ์ไม่ทำ กูไม่ทำอ่ะมีอะไรเปล่าถ้ามึงสั่งกูมึงต้องมีเอกสารยืนยันนี่กูนอนอยู่มึงจะมาปลุกกูไม่ได้ดึกดื่นกูนอน ออกมาพูดเยอะแยะมีคลิปหมดครับ สมัย คุณอัศวินเหมือนกัน พูดอะไรไว้มีหมดคลิปครับเอาง่ายว่าหลักฐานตอนนี้ชัดเจนครับ ใครทำอะไรไว้อย่ารู้ว่าประชาชนยังโง่ฮะ ผมกินข้าวฮะแล้วทุกคนกินข้าวฮะไม่ได้แดกหญ้าครับ ก็มีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับ อยากรู้ว่าเพื่อนคิดอะไรก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะอยากรู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับแล้วก็ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็บอกละ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะจริตคนมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบกิน ข้าวต้มบางคนก็ชอบกินข้าวสวยนะคนไม่เหมือนกันนะบังคับกันไม่ได้แต่ว่าทุกคน คือหนึ่ง คนเหมือนกันเท่าเทียมกันครับ ไม่มีเทวดาครับทุกคนคือมนุษย์เท่าเทียมกันครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับสวัสดีครับมโนกนคกครับมโนกครับ คุณรักษาครับ